This is a cakewalk คืออะไรครับอาจารย์ cakewalk เนี่ย
This is a cakewalk แปลว่า this is a piece of cake ซึ่งแปลว่า this is a walk in the park ซึ่งแปลว่านี่ ง่ายแสนง่าย หมูหมูกล้วยกล้วยนะฮะ
ต้องขนาดนี้เลยเหรอต้องขนาดนี้
มีหลายสำนวนครับ หลายสำนวนครับอ่ะซึ่งคำถามข้อนี้จะเป็น
ค่ะ
a cakewalk หรือเปล่าครับมาดูกันครับ
อืม
She bailed on me means A, she scolded me.
อือหือ
B, she didn't show up.
อือหือ
C, she told on me.
อือหือ
Or D, she forgave me.
หมดเวลาครับ เลือกข้อไหนครับ A B C หรือ D D Dog กับนครวิทยาลัยหรือ B สำหรับวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์มุกดาหาร มีใครถูกไหมครับ อาจารย์อดัมครับ
She bailed on me จะแปลว่าเธอชิ่ง เธอเบี้ยวนัด เธอเทฉัน She bailed on me ซึ่งตรงกับข้อ B, she didn't show up ไม่ได้มาตามนัดนะครับ She เทฉัน she เทฉันโดน
หรอ show up แล้ว show up แปลว่าอะไรอ่ะ
เทนะครับ show up แปลว่ามาตามนัดนะฮะ ใช่
อ๋อมาตามนัดคือ show up
show up ใช่ เพราะว่าคือมาตามที่เขานัดกันนะฮะ แต่ถ้า didn't show up ก็คือ bailed on me ชิ่งนะฮะ
ตอบ B ครับวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์มุกดาหาร 100 คะแนน